ร่างกายจะเป็นอย่างไรเมื่อทานกระเทียม 1. ลดความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็ง สถาบันมะเร็งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา เผยผลวิจัย กระเทียมมีคุณสมบัติต้านโรคมะเร็ง เนื่องจากสารในกระเทียมออกฤทธิ์ลดความเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอก 2. ลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ ลดระดับคอเลสเตอรอล ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด และลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ 3. ฆ่าเชื้อโรคในทางเดินอาหาร ที่ก่อให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษ ซึ่งหากรับเชื้อโรคในปริมาณที่ไม่มาก ก็จะช่วยบรรเทาอาการ หรือป้องกันไม่ให้เกิดอาหารเป็นพิษได้ 4. ยับยั้งการเติบโตของเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย บรรเทาการอักเสบ ช่วยลดผื่นแดงได้ดี โดยเฉพาะผื่นแดงจากโรคสะเก็ดเงิน มีเคล็ดลับใช้กระเทียมในการรักษาสิว โดยการฝานกระเทียมสด แปะลงบริเวณที่มีสิวค่ะ 5. ลดความดันโลหิตสูง เนื่องจากกระเทียมจะไปช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ซึ่งทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัว ทำให้ความดันเลือดลดลง จะทานกระเทียมให้ได้ประโยชน์ คือทานวันละ 5-6 กลีบต่อวัน จะแบบสด ดอง หรือนำไปปรุงอาหารก็ได้ กระเทียมเก่าเก็บไว้นาน ไม่ควรทานอาจปนเปื้อนเชื้อราค่ะ ผู้ที่ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานกระเทียม คือคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด และผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ต้องงดทานกระเทียม 1-2 สัปดาห์ แล้วคุณล่ะชอบหรือไม่ชอบรับประทานกระเทียม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399